ตามที่การกีฬาแห่งประเทศไทยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาดำเนินการจัดแข่งขันฟุตบอลลีกเยาวชนสู่ระดับอาชีพ 5 จังหวัดชายแดนใต้รุ่นอายุไม่เกิน 15 ปี รายการมาจูจายาโบล่าหรือแปลเป็นไทยว่าศึกลูกหนังแห่งความศิวิไลโดยสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยภาค 4 จัดการแข่งขันมาตั้งแต่รอบคัดเลือกทั้งหมด 56 อำเภอเพื่อเป็นตัวแทนหนึ่งเดียวของ 5 จังหวัดชายแดนใต้มาชิงชัยกันต่อในรอบซุปเปอร์ลีก 5 ทีมสุดท้ายแข่งแบบพบกันหมดเหย้าและเยือน ทีมแชมป์จะได้ครองถ้วยเกียรติยศของนายพิพัฒน์ รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาพร้อมเงินรางวัลสูงถึง 1 ล้านบาท นอกจากนั้นนำทีมอันดับ 1 และ 2 มาฟาดแข่งกันต่อในรอบซุปเปอร์แชมป์ชิงเงินรางวัลอีก 200,000 บาททั้งนี้ในแต่ละนัดจะมีเงินรางวัลสะสมถือได้ว่ามาจูจายาโบล่าเป็นฟุตบอลเยาวชนภาคใต้ที่มีมาตรฐานดีที่สุดเท่าที่เคยจัดการแข่งขันมา
รายการนี้การแข่งขันฟุตบอลมาจูจยา
นะครับที่มาวันนี้ก็มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติรู้สึกยะลาก็ขอยินดีต้อนรับนักกีฬาทั้งสองทีม
U15 ปีนะครับซึ่งจัดการแข่งขันที่ 5 จังหวัดชายแดน ภาคใต้
และขอต้อนรับทุกท่านผู้ชมทุกท่านครับอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้เราจะได้ทำการแข่งขัน
เป็นรายการที่ทาง กระทรวงการท่องเที่ยวกีฬาท่านรัฐมนตรีพิพัฒน์รัชกิจประการ แล้วก็
นะครับ
ท่านที่ปรึกษาท่านรัฐมนตรีกระทรวงการท่องเที่ยวกีฬา
ในรอบซุปเปอร์ลีก
ท่านศิริภพดวงสวัสดิ์ศรีได้มีดำริที่จะจัดการแข่งขันฟุตบอลรายการนี้เพื่อ
ยะลาวันนี้ก็ ต้อนรับทีมจังหวัดสงขลานะครับทีมจังหวัดยะลานั้น
ในเรื่องของความสามัคคีเรื่องของการที่ทักษะนักกีฬาใน 5 จังหวัดชายแดน
ไปพบกับทีมจังหวัดสตูล เมื่อวันที่
เพื่อนำสู่กีฬาเยาวชนลีกอาชีพขึ้นที่ 5 จังหวัดชายแดน
26 ธันวาคม
ได้มอบให้กับการกีฬาประเทศไทยคือท่านผู้ว่าก้องศักดิ์ยอดมณีเป็นผู้
ก็เสมอกันกับสตูลนะครับ 2-2 นะครับ
ดำเนินการจัดการแข่งขันโดยมอบให้กับทางการกีฬาภาค 4 วัตถุประสงค์ก็อย่างที่ทราบนะครับว่าเราต้องการจะมุ่งเน้นในส่วนของ ยุวชนเยาวชน 15 ปี เพื่อพัฒนากีฬาไปสู่กีฬาอาชีพในอนาคต ซึ่งจากการแข่งขันเนี่ยเราเริ่มแข่งขันมาตั้งแต่เดือนธันวาคม 2563 ก็เป็นเกมแข่งขันที่ต้องยอมรับว่า
การแข่งขันทุกการแข่งขัน
เป็นการแข่งขันที่ส่งเสริมให้เยาวชนใน 5 จังหวัดชายแดน
ที่ขาดไม่ได้ขอขอบคุณบริษัทหาดทิพย์จำกัดนะครับสาขายะลา
ได้มาเล่นกำลังออกกำลังกาย ถามว่าในเรื่องของการกีฬาอย่างเดียวไหมก็คงไม่ใช่นะครับ
สนับสนุนน้ำดื่ม
เพราะว่าคงกระตุ้นเศรษฐกิจ
น้ำทิพย์
เพราะว่ารายการนี้ในส่วนของการกีฬาประเทศไทย
และโค้กแฟนต้าสไปซ์ดื่มแล้วชื่นใจ
กระทรวงการท่องเที่ยวกีฬาเราได้สนับสนุนในเรื่องของงบประมาณให้กับทุกทีมอย่างเต็มที่ชุดแข่งขันอย่างเต็มที่ทุกอย่างในส่วนของกระทรวงการท่องเที่ยวกีฬาเราดูแลอย่างเต็มที่ทุกอย่างนะครับ
หายร้อน หาดทิพย์จำกัด
ก็รายการนี้จัดขึ้นมาก็ตอบสนองความต้องการของการกีฬาแห่งประเทศไทยที่มุ่งพัฒนาการกีฬานะครับในโดยเฉพาะกีฬาฟุตบอล ซึ่งใน 5 จังหวัดเนี่ยเด็กมีศักยภาพดีครับ ก็เป็นรายการอีกรายการหนึ่งที่เปิดโอกาสให้เด็กได้แสดงความสามารถในการเล่น แล้วก็เป็นเวทีให้เด็กได้พัฒนาต่อๆไปสู่ระดับอาชีพระดับทีมชาติในอนาคตครับผม
ขอบคุณท่านผู้
สำหรับการแข่งขันผ่านไปแล้ว 2 นัดสตูลกับยะลาชนะ 1 เสมอ 1 มี 4 คะแนนเท่ากัน ตามด้วยปัตตานีลงแข่ง 1 นัดมี 3 คะแนน สงขลาลงเตะนัดแรกบุกไปพ่ายยะลาอย่างสนุก 2-3 และนราธิวาสแข่ง 2 นัดแพ้รวดยังไม่มีคะแนน นัดต่อไปวันที่ 3 มีนาคม สงขลาต้อนรับสตูล และปัตตานีเจอกับยะลา หลังจบการแข่งขันรายการนี้แล้วทีมงานผู้ฝึกสอนจะคัดเลือกนักเตะฝีเท้าดี 40 คน เข้าเก็บตัวฝึกซ้อม เก็บเกี่ยวประสบการณ์ในต่างประเทศ เพื่อพัฒนาสู่ความเป็นเลิศ ตามนโยบายฟุตบอลเยาวชน สู่อาชีพของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาต่อไป Sompong Yodsanit ถ่ายภาพ นิติพันธ์สมบุตรรายงานครับ